สำนักถังเลิศภพจบแดนตอนหนึ่งร้อยสามสิบสามตอนสามยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love anime มาต่อกันเลย ถังอูถงมองหน้าเขาแล้วถามด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าคุณอยากรู้จริงๆใช่ไหมว่าข้ามาที่นี่ทำไมฮัวหยูหาวหัวเราะและตอบว่าคุณคิดว่ามันไม่มีความหมายแล้วหรือไงทำไมไม่หนีตอนเห็นมังกรเทพแห่งความมืดถังอูถงพูดอย่างชัดเจนทำไมข้าต้องหนีและข้าจะหนีได้ยังไงประสาทสัมผัสของเขาแตกต่างจากการตรวจจับทางจิตวิญญาณของคุณคุณอาจตรวจจับสิ่งต่างๆได้ทั้งหมดแต่ประสาทสัมผัสของเขาละเอียดอ่อนมากเมื่อเขาปรากฏตัวและค้นพบคุณขณะใช้ทักษะเลียนแบบเขาก็ค้นพบข้าได้เช่นกันข้าหนีไม่ได้แม้จะอยากหนีก็ตามฮัวหยูห่าวถอนหายใจลึกๆและถามเสียงนิ่งแล้วทำไมคุณถึงมาที่นี่ถังอูถงกล่าวอย่างใจเย็นและมั่นคงศิษย์พี่ใหญ่เป็นห่วงคุณมากหลังจากที่ชิวชิวกลับมาเขาขอให้ใครบางคนพาคุณกลับไปโดยเร็วที่สุดเขาไม่ต้องการให้คุณตามหาทางยาก่อนข้าเป็นผู้ส่งสารข้าได้ยินรายงานการเดินทางของคุณจากหนานชิวชิวจึงคิดว่าคุณกำลังตามหาข้อมูลภายในเมืองสวรรค์สองดังนั้นข้าจึงมาอยู่ที่นี่ข้าเพิ่งได้ยินเรื่องระเบิดครั้งใหญ่ในพระราชวังข้าจึงเริ่มตามหาร่องรอยของคุณดูสิข้าเพิ่งจะเจอคุณตอนนี้ฮัวหยูหาวรู้สึกพูดไม่ออกจะพูดได้ไหมว่าถังอูถงโชคร้ายแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเขากลับรู้สึกปลอดภัยมากเมื่อได้เห็นเธอ มังกรธาตุแสงดูเหมือนจะมีวิธีขัดขวางพลังของเทพสัตว์อสูรวันนี้ข้าต้องตายกับถังอูถงใช่ไหมไม่เลวเลยอย่างน้อยก็ดูเหมือนเธอแม้จะไม่ใช่ตงเอ๋อแต่ก็เหมือนเธอถังอูถงเหลือบมองเขาแล้วถามคุณคิดอะไรอยู่คุณพยายามจะหนีเหรอฮัววิเฮาส่ายหัวมันยากเกินไปที่จะหนีจากอันติเมตโตหลัวข้ารู้สึกว่ามังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดน่าจะแข็งแกร่งกว่าเทพมรณะโตหลัวที่เราเคยพบมาก่อนทำไมคุณถึงดูไม่กังวลเลยถังอูถงยิ้มรอยยิ้มนั้นงดงามมากรอยยิ้มของเธอคล้ายกับรอยยิ้มของตงเอ๋อแต่เธอไม่ได้มีความอ่อนโยนเหมือนตงเอ๋อกลับมีความกล้าหาญเป็นพิเศษแล้วข้าจะต้องกังวลไปทำไมกังวลจะรับประกันความปลอดภัยของข้างั้นเหรอในเมื่อมันไม่เกิดขึ้นก็ไม่มีอะไรต้องกังวลไปหากเราต้องตายเราก็จะตายจากการต่อสู้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราได้ต่อสู้เคียงข้างกันฮัววีเฮาหัวเราะใช่แล้วแม้ว่าเราจะตายเราก็จะตายในการต่อสู้ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้สัมผัสประสบการณ์การต่อสู้ครั้งนี้กับคุณอย่างน้อยที่สุดเราก็เป็นเพียงไม่กี่คนในทวีปที่ได้ต่อสู้กับอันติเมตโต้หลัวตัวต่อตัวถังอูถงปล่อยแขนของเขาแล้วตบไหล่เบาๆไม่ต้องกังวลข้าจะปกป้องคุณเองฮัววีเฮากรอกตาอูคุณปกป้องข้าเหมือนข้าจะปกป้องคุณมากกว่านะขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันจู่ๆอากาศดำที่ปั่นป่วนรอบตัวพวกเขาก็กลับมาสงบอีกครั้งพร้อมกับเสียงที่ดังขึ้นแต่ฮัววีเฮาและถังอูถงกลับตกตะลึงไปชั่วขณะพวกเขาไม่ได้อยู่นอกอาณาจักรวิญญาณสวรรค์อีกต่อไปพระราชวังของไม่มีร่องรอยของการทำให้เป็นเมืองเลยเห็นได้ชัดว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนสักแห่งในถิ่นทุรกันดารหมายความว่าอย่างไรกันนั่นหมายความว่ามังกรปีศาจแห่งความมืดใช้พลังของตัวเองพาพวกเขาทั้งสองออกจากเมืองสวรรค์สองมาสู่ถิ่นทุรกันดารนี่ไม่ใช่เรื่องน่าเชื่อนี่คือพลังสูงสุดของตัวลัวบางทีเขาอาจยังไม่มีพลังในการทะลุผ่านกาลเวลาแต่การที่จะพาพวกเขาทั้งสองมาถึงที่นี่โดยไม่ได้ตั้งใจภายในระยะเวลาอันสั้นนั้นเป็นสิ่งที่ฮัววีเฮาไม่อาจทำความเข้าใจได้จักรพรรดิมังกรโตหลัวยิ้มขณะที่เขาดูการแสดงออกที่เคร่งขรึมของพวกเขาอาจเกิดอะไรขึ้นพวกคุณกลัวหรอถังอูถงคำรามอย่างดูถูกกลัวหรอมีอะไรที่ต้องกลัวคุณเพิ่งมีชีวิตอยู่มาสองสามปีเองถ้าเราอยู่ในรุ่นเดียวกันคุณอาจจะกลัวเราอูใช่แล้วหลงเสี่ยวเยาหัวเราะอูคุณพูดถูกถ้าพวกเราอยู่ในยุคเดียวกันข้าอาจจะเอาชนะคุณไม่ได้คุณเป็นอัจฉริยะในยุคของคุณแต่ตอนนั้นข้าก็เป็นอัจฉริยะเหมือนกันตอนนี้ข้าคิดคิดดูสองร้อยปีก็เหมือนอยู่ตรงหน้าแล้วความเศร้าโศกปรากฏในดวงตาของเขาขณะที่เขาพูดเขาพยักหน้าเบาๆไปทางถังอูถงและฮัววีเฮาแล้วกล่าวว่า มาเถอะพวกคุณสองคนสามารถร่วมมือกันได้ให้ข้าดูว่าเด็กหนุ่มอัจฉริยะของพวกเจ้าจะมีความแข็งแกร่งมากแค่ไหนกันแน่ในการต่อสู้แบบนี้อย่าคิดที่จะหนีเพราะนั่นเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนสู้อย่างเต็มกำลังนักรบที่เสียชีวิตในสนามรบจะต้องตายอย่างมีเกียรติฮัววีเฮาและถังอู่ถงมองหน้ากันและพวกเขาก็เห็นความมุ่งมั่นของกันและกันฮัววีเฮาก้าวไปด้านหน้าอย่างช้าๆดวงตาแห่งโชคชะตาของเขาค่อยๆเปิดออกที่หน้าผากของเขาถังอู่ถงไม่ได้ต่อสู้กับเขาเพื่อแย่งคะแนนแต่เธอกลับก้าวถอยหลังและยืนอยู่ด้านหลังเขาวิญญาณยุทธของพวกเขาถูกปลดปล่อยออกมาเกือบจะพร้อมกันและวงแหวนวิญญาณทั้งเจ็ดก็ลอยขึ้นไปในอากาศอย่างรวดเร็วฮัววีเฮาปลดปล่อยดวงตาวิญญาณของเขาออกมาวงแหวนวิญญาณเจ็ดวงที่ดูผิดปกติอย่างสิ้นเชิงปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วและที่สะดุดตาที่สุดคือวงแหวนวิญญาณสีแดงเลือดของเขาซึ่งปรากฏขึ้นที่ปลายสุดแหวนดวงวิญญาณคู่ที่หกมาจากหวังชิวเอ๋อ แหวนวิญญาณที่นางมอบให้เขามีเอกลักษณ์มากและเป็นสีชมพูทองมันไม่ได้มีสีเดียวกับแหวนดวงวิญญาณทั่วไปแต่มีสีเดียวกับดวงตาแห่งโชคชะตาของเขาแทนแหวนวิญญาณวงที่เจ็ดของเขามาจากทรราชเยี่ยนยวีอายุหนึ่งแสนปีและมันก็เป็นสีแดงเช่นกันแหวนวิญญาณทั้งสองวงนี้ดูโดดเด่นที่สุดในบรรดาแหวนวิญญาณทั้งเจ็ดของเขาฮัววีเฮาเริ่มปลดปล่อยพลังจิตวิญญาณอันน่าเกรงขามออกมาร่างทั้งร่างของเขาบิดเบี้ยวเล็กน้อยเขาไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรในทันทีเพียงแต่ยืนนิ่งจ้องมองหลงเสี่ยวเหยาแหวนวิญญาณทั้งเจ็ดวงของเขาเปล่งแสงออกมาหลงเสี่ยวเหยาดูประหลาดใจเมื่อเห็นวงแหวนวิญญาณทั้งเจ็ดของฮัววีเฮานี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นการผสมผสานดังกล่าวอย่างไรก็ตามวงแหวนวิญญาณที่เขามองไม่รวมวงแหวนวิญญาณแสนปีในตอนท้ายแม้ว่ามันจะเป็นแหวนแห่งชีวิตหมื่นปีแต่การจัดเรียงของมันก็ดูธรรมดามากหนึ่งในแหวนวิญญาณทั้งสองวงที่ทำให้เขาสนใจคือแหวนวงแหวนฮัววีเฮาสีทองวงที่หกซึ่งเต็มไปด้วยพลังแห่งโชคชะตาอีกวงคือแหวนวิญญาณสีขาววงแรกของเขาซึ่งดูเหมือนว่ามันจะไม่ต่างจากแหวนวิญญาณสิบปีเลยมังกรแห่งความมืดหรือจักรพรรดิมังกรโตหลัวทรงพลังแค่ไหนกันแน่แหวนสีขาวนี้ดูเหมือนแหวนวิญญาณสิบปีสำหรับคนทั่วไปแต่สำหรับเขาแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลยเขารู้ดีว่าวงแหวนวิญญาณสิบปีนั้นเป็นอย่างไรพวกมันมีสีขาวก็จริงแต่กลิ่นอายที่ปลดปล่อยออกมานั้นต่างกันอย่างสิ้นเชิงแม้ว่าพลังวิญญาณในแหวนวิญญาณสิบปีของฮูบีเฮาจะมีอยู่อย่างครบถ้วนแต่ด้วยกลิ่นอายของมันวงแหวนวิญญาณสีขาวของเขากลับมีความเรียบเนียนอย่างที่วงแหวนวิญญาณสิบปีทั่วไปไม่สามารถเทียบได้มันมีลวดลายสีทองจางๆบนผิวของแหวนและนั่นเป็นสิ่งที่แหวนวิญญาณสิบปีไม่สามารถมีได้อย่างแน่นอนมีบางอย่างผิดปกติกับเด็กคนนี้แน่วงแหวนวิญญาณหลงเสี่ยวเหยาคิดกับตัวเองฮัววีเฮายังคงยืนนิ่งไม่รีบร้อนเคลื่อนไหวเขาเหมือนรูปปั้นที่ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของความตื่นตระหนกฉลาดมากหลงเสี่ยวเหยาชื่นชมเขาอยู่ในใจเด็กคนนี้รู้ดีว่าด้วยสถานะของข้าข้าจะไม่ลงมือก่อนเขาต้องการเพิ่มออร่าและความสามารถของตนเองให้ถึงขีดสุดก่อนจะเป็นฝ่ายโจมตีแต่แบบนั้นจะได้ผลจริงหรือดวงตาแห่งโชคชะตาของโฮวีเฮาค่อยๆเปิดออกบนหน้าผากของเขาลวดลายดวงอาทิตย์สีทองอมชมพูแผ่ขยายไปทุกทิศทุกทางโดยมีวงตาแห่งโชคชะตาอยู่ตรงกลางราวกับเป็นแก่นกลางของจักรวาลดวงตาของเขาปิดลงอย่างช้าๆราวกับว่าเขากำลังใช้มันเพื่อตรวจสอบโลกด้วยพลังบางอย่างที่เหนือความเข้าใจแสงในดวงตาแห่งโชคชะตาส่องสว่างสดใสจนน่าประหลาดใจแม้แต่หลงเสี่ยวเหยาก็ยังรู้สึกถึงแรงดึงดูดแปลกประหลาดจากดวงตานั้นเพียงแวบเดียวที่ได้สบตาราวกับว่าดวงตานั้นกำลังจะกลืนกินจิตวิญญาณของเขาเข้าไปลวดลายสีกุหลาบทองบนดวงตาเปล่งประกายระยิบระยับในขณะที่คลื่นจิตวิญญาณที่หนาแน่นของเขาก็พุ่งสูงขึ้นด้วยความเร็วที่น่าตกใจ หลงเสี่ยวเหยาเขารู้สึกเป็นกังวลอยู่ในใจในตอนแรกแต่ไม่นานสีหน้าของเขาก็เริ่มแปรเปลี่ยนไปเป็นความประหลาดใจอย่างชัดเจนบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยประสบการณ์และอำนาจช่างเป็นพลังทางจิตวิญญาณที่น่าเกรงขามยิ่งไปกว่านั้นพลังทางจิตวิญญาณของเขายังบริสุทธิ์และเข้มข้นเป็นพิเศษแม้แต่เจ้าแห่งวิญญาณอันชั่วร้ายของบทวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ซึ่งใช้วิธีพิเศษในการฝึกฝนจิตวิญญาณของพวกเขาก็ยังต้องรอจนกลายเป็นวิญญาณตัวลัวก่อนจึงจะบรรลุถึงระดับนี้ได้แล้วชายหนุ่มคนนี้เขาทำได้อย่างไรพลังจิตวิญญาณของฮัววีเฮายังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องท่ามกลางความประหลาดใจของหลงเสี่ยวเหยาและไม่ใช่แค่ปริมาณเท่านั้นที่เปลี่ยนแปลงคุณภาพของมันก็เปลี่ยนไปด้วยอย่างเห็นได้ชัดไม่ใช่แค่หลงเสี่ยวเหยาที่ตกตะลึงแต่ถังอูถงที่ยืนอยู่ด้านหลังเขาก็ไม่ต่างกันเธอรู้จักฮัววีเฮามานานแล้วทั้งสองเคยต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาก่อนย้อนกลับไปในเทือกเขามิงตูพวกเขายืนอยู่ในแนวหน้าเดียวกันแต่เพราะการปรากฏตัวของเทพแห่งความตายตัวหลัวในตอนนั้นเธอจึงไม่ได้เห็นฮัววีเฮาต่อสู้กับเย่ซีชุยโดยตรงถังอูถงรู้ดีว่าเขาแข็งแกร่งแต่เธอเคยเชื่อมาตลอดว่าตัวเองก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเขาทว่าเวลานี้ความเชื่อนั้นเริ่มสั่นคลอนฮัววีเฮาที่กำลังเพิ่มคลื่นพลังวิญญาณอย่างต่อเนื่องตรงหน้านี้มันเหนือกว่าระดับการบ่มเพาะปกติของเขาไปมากพลังวิญญาณที่ควบแน่นอย่างสูงเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นวงแสงสีโรสโกลที่ลอยวนรอบตัวเขาแสงนั้นหนืดราวกับของเหลวหนาร่างของฮัววีเฮาก็เริ่มพร่ามัวไปท่ามกลางแสงที่บิดเบี้ยวจากนั้นเขาค่อยๆลอยตัวขึ้นสู่ท้องฟ้าขณะที่วงแหวนวิญญาณสีแดงเหลือดวงที่เจ็ดของเขาสั่นไหวลวดลายสีทองอมชมพูเปล่งประกายขึ้นด้านหลังเขากลายเป็นภาพสิงโตทองคำสามตาขนาดใหญ่ทุกสิ่งในระยะหลายร้อยเมตรรวมถึงแสงรอบตัวหลงเสี่ยวเหยาถูกย้อมด้วยเฉดสีโรสโกลเช่นกันหลงเสี่ยวเหยาอดถอนหายใจไม่ได้ด้วยความประหลาดใจพลังจิตวิญญาณของเขาใกล้เคียงกับระดับโต้หลัวแล้วหรือไม่มันไม่ใช่แค่นั้นพลังของเขาแม้จะคล้ายกับโต้หลัวในรูปแบบแต่มันกลับหนาแน่นกว่าเข้มข้นกว่าและอยู่ในระดับที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิงทันใดนั้นลวดลายสีทองแดงก็เปล่งประกายไปทั่วร่างของโฮวีเฮา ร่างกายของเขาดูเหมือนจะหลอมรวมไปกับแสงเหล่านั้นจนแทบจะมองไม่เห็นรูปร่างเดิมอีกต่อไปดวงตาแนวตั้งที่ดูราวกับวัตถุทรงพลังปรากฏขึ้นกลางอากาศและคลื่นพลังวิญญาณที่รุนแรงก็เพิ่มขึ้นจนถึงระดับสูงสุดในพริบตาการทำให้เป็นวัตถุของพลังทางจิตวิญญาณดวงตาของหลงเสี่ยวเหยาเบิกกว้างและจดจ่ออย่างรุนแรงโฮวีเฮาที่ก่อนหน้านั้นยังนั่งอยู่ในร้านอาหารนอกวังกลับหายไปทันทีร่างของเขาแปรเปลี่ยนเป็นลวดลายแสงสีทองแดงจำนวนนับไม่ถ้วนและพุ่งออกจากเมืองด้วยความเร็วเหนือจินตนาการแท้จริงแล้วเขาได้ทิ้งร่างอวตารจิตวิญญาณไว้เป็นแผนสำรองเพื่อหลอกล่อศัตรูและเปิดทางให้ตนเองหลบหนีโดยให้ทหารไล่ตามร่างจิตวิญญาณแทนอย่างไรก็ตามเมื่อจักรพรรดิมังกรโตหลัวปรากฏตัวขึ้นอวตารจิตวิญญาณนั้นก็กลายเป็นสิ่งไร้ความหมายในทันทีและเมื่อโฮวีเฮาปลดปล่อยพลังจิตวิญญาณทั้งหมดออกมาดวงตาแห่งอาชูราก็ได้เรียกคืนพลังจิตวิญญาณกลับเข้าสู่ร่างจริงของเขาโดยสมบูรณ์แสงสีทองส่องประกายขึ้นสู่ฟ้าแปรเปลี่ยนเป็นเสาแสงขนาดมหึมาพุ่งทะลุสวรรค์ดวงตากุหลาบทองตั้งฉากลอยอยู่กลางเสานั้น วังวนประหลาดหมุนวนภายในแววตาอันเย็นเยือกของดวงตาพื้นที่ทั้งหมดที่ถูกปกคลุมด้วยแสงสีทองเริ่มบิดเบี้ยวดังมิติถูกบีบอัดจนแทบไม่เป็นธรรมชาติอีกต่อไปเป็นครั้งแรกที่บนใบหน้าของจักรพรรดิมังกรโตหลัวปรากฏความประหลาดใจอย่างแท้จริงเขาเคยชื่นชมเด็กหนุ่มคนนี้มาก่อนแต่ในเวลานี้เขาเริ่มรู้สึกว่าแม้การยกย่องก่อนหน้านั้นก็ยังน้อยเกินไปพลังวิญญาณที่โฮวีเฮาแสดงออกมานั้นไม่ใช่สิ่งที่โตหลัวธรรมดาจะทำได้ และแม้แต่ผู้หลุดพ้นโตหลัวด้วยประสบการณ์กว่า สองร้อย ปีของหลงเสี่ยวเหยาเองเขาก็ยังมั่นใจว่าพลังจิตวิญญาณของเด็กหนุ่มคนนี้ก้าวข้ามขีดจำกัดแห่งยุคสมัยไปแล้วการทำให้พลังจิตวิญญาณกลายเป็นวัตถุได้นั้นคือสิ่งที่บ่งบอกถึงการยกระดับขั้นสูงสุดของพลังวิญญาณและการควบแน่นของจิตเป็นคุณลักษณะเฉพาะของผู้บ่มเพาะจิตวิญญาณขั้นสุดยอดเท่านั้นและไม่ใช่แค่นั้นหลงเสี่ยวเหยายังสามารถสัมผัสได้ถึงแกนวิญญาณภายในร่างแท้ของฮัววีเฮาด้วยแกนวิญญาณคือหัวใจแห่งวิญญาณยุทธของผู้บรรลุถึงขีดสุดแห่งการควบรวมระหว่างจิตพลังและกายและนั่นคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้หลงเสี่ยวเหยารู้สึกตกตะลึงอย่างแท้จริงฮัววีเฮาเป็นเพียงปราชญ์วิญญาณรุ่นเยาว์แต่เขากลับมีแกนวิญญาณอยู่แล้วและไม่ใช่แค่แกนวิญญาณธรรมดาแต่มันคือแกนวิญญาณของวิญญาณยุทธประเภทจิตวิญญาณโดยเฉพาะสิ่งนี้เป็นเรื่องที่หาได้ยากยิ่งในประวัติศาสตร์พี่มู่เออพี่มู่รับศิษย์แบบไหนกันแน่เสียงในใจของหลงเสี่ยวเหยาดังขึ้นอย่างไม่เต็มใจแต่ก่อนที่ความคิดจะไหลไปไกลกว่านั้นเสียงอันเยือกเย็นของฮัววีเฮาก็ดังก้องขึ้นทั่วบริเวณที่บิดเบี้ยวของมิติพลังงานการพิพากษาแห่งโชคชะตาขณะที่เสียงคำรามดังขึ้นกะโหลกสีทองใบหนึ่งก็ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของหลงเสี่ยวเหยาอย่างเงียบงันและในวินาทีต่อมามันก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆกลายเป็นละอองแสงสีทองนับไม่ถ้วนที่ไหลผ่านเข้าไปในร่างของเขาแม้แต่สุดยอดตัวหลัวอย่างหลงเสี่ยวเหยาก็ไม่สามารถต้านทานพลังแห่งโชคชะตานี้ได้ความมืดรอบตัวเขาสั่นไหวอย่างรุนแรงแต่ก็ไม่อาจขับไล่แสงสีทองนั้นออกไปได้เลยและเขาก็ทำได้เพียงยืนรับมันอย่างเงียบงันใช่แล้วนี่คือพลังของดวงตาแห่งโชคชะตาเมื่อมันปลดปล่อยการตัดสินชะตามันไม่ได้ตัดสินแพ้ชนะแต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงแก่นแท้ของบุคคลนั้นได้พลังที่ไม่ใช่เพียงการต่อสู้ทางร่างกายแต่คือพลังที่มีอิทธิพลต่อโชคชะตาโดยตรงแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า